โตมันโตขึ้นนะ
อ้าวอันนี้เป็นชุด
อืม
ต้นน้ำในวงแขนนะ อ้าว นี่เห็นไหม นี่อาม่า นี่อากง เห็นไหม จับมือกันแล้ววันนี้ ฮะ นี่คือน้องต้นน้ำ
ตาโตนะ แต่ว่าไอตัวเรียก
ใครอุ้มหนูอยู่เนี่ยฮะ
กลับก่อนนะ
ใครอุ้มหนูอยู่อ้าวต้นน้ำ bye bye ต้นน้ำ
ต้นน้ำละกลับก่อนนะ bye bye อ่ะ bye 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 bye
bye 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 ต้นน้ำ
อ่ะ bye bye
bye bye คร
เอั
บนี่เห็นไหม
อถ่ายละก็ถ่ายออกมาแล้วนี่นะ
bye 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 เห็นไหมมือหนูอะฮะ ไม่อยู่กับที่เลย
โหท่าละออนเลยอะสองออนเลย
ฮะ
เหรอ
ฮะ
อุ้ยระวังระวัง
ต้นนำ
ระวัง้นะ ไปละค่ะค่ะ
ได้ครับขอบคุณมากครับ มาครับ สวัสดีครับ อ้าว นี่หาวโชว์ซะเลย นี่คือน้องต้นน้ำอยู่ในมือใครอุ้มเนี่ย หวาดเสียวละเซ่
ได้อุ้มแล้ว
ฮะหวาดเสียวละเซ่ เดี๋ยวจะส่งให้คนสำคัญอุ้มแล้วฮะ หนูอะฮะ กลัวเปล่าฮะป๊าป๊าอุ้มน่ากลัวดิ
เมื่อกี้เขาสะอึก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 
หืม
ไม่เป็นไรค่ะ
อืม
ไม่แน่ใจ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ้าวเฮ้ย ชิดแล้ว ต้นน้ำชิดแล้ว ปูดปูดปูด หืม กินได้
เออเขาถ่ายอะค่ะ
กินได้ถ่ายคล่องใช่ไหม หืม ต้นน้ำ อื้อหือ ต้นน้ำ action เยอะจริงๆ ฮะ อะไรครับ อะไร อะไร ฮะ อะไรเอ่ย หนูบอกอะไรครับ หนูจะบอกอะไรครับ ท่านี้ หืม ทั้งแขนทั้งขาเลย ฮะ
ออน
ฮะ
ครึ่งกว่าเกือบสองอะพี่เป้
หืม
เยอะสุดในรอบ
อืม แล้วมันเท่ากับรวมสองรอบนี่ครับ
อืม
นี่เป็นยังไงดูน้องต้นน้ำของเรา ฮะ มองกล้องลูกมองกล้อง อ่า นี่เห็นไหม อืม ต้นน้ำชิดแล้ว ต้นน้ำชิดแล้วอ้าว
เดี๋ยวไปฝากพี่ล้างนะ
bye bye จบแค่นี้ก่อนนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ